สวัสดีค่ะ สวัสดี เย็นวันอาทิตย์นะคะ พ่อพันธุ์ถ่ายไกลมาก
เออ เอ้ย
<laughs> พาสุดหล่อมาเดินเที่ยวนะคะ
หยุดเนี่ย
จะตกหลุมไหมเนี่ย ซ้อมซ้อมซ้อม พี่บัวซ้อมใส่แยงแล้ว <laughs> ที่ไม่พูดเพราะว่าเหนื่อย เดินก็เหนื่อยแล้ว เจออะไร
โอ้ย
เสียงอะไรเสียงรถ ทางนี้ทางนี้ ตามมาเร็วตามมาเร็ว มันจะซูมให้นะ <laughs> ให้รางวัลให้รางวัลเก่งเก่ง เก่งแล้วครับ พ่อพันธุ์ไม่กล้าเข้าเพราะว่าเขาทำงานอยู่นะคะ ซ้อมซ้อม อันนี้มาเดินในพื้นที่สวน พื้นที่ตรงทำงานนะคะ ตรงที่พี่ๆสาวๆเขาทำงานกัน เก่งแล้ว รางวัลเป็นอ้อยนะคะ อ้อยลำ
สูงอ้าว เออ
เก่งค่ะ
ดื้อสิเจ็บโตสิละ
<laughs>
จำไว้
พ่อบ่นอะไรก็ไม่รู้ งุบงิบงุบงิบ นิ่งจัง เก่งจังเลย <laughs>
เอออ้าวนี่ เออ
ต้นไม้บังทุกครั้งเลยพี่บัว เก่ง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 แล้วค่ะ เดินบ่อยไหมก็ อาทิตย์ละครั้งได้นะคะ ถ้ามีเวลาอาทิตย์ละครั้งสองครั้ง ซ้อมซ้อมเข้าที่ทำงานก่อน นี่ถ้าเราให้เราต้องมารับแขกนี่ <laughs> ส่งแขกเหรอ
เอานี่เอาเออ
ส่งแขกลง <laughs> เหรอ ส่งแขกเหรอ ส่งแขกแล้วก็รับแขก <laughs>
เอานี่เอา
บัวบอกว่าผมจำได้แล้วคนนี้อ่ะผมจำได้
เออเอาชิด เออเอา
อ่ะชิดชิดชิดรับแขกก่อนรับแขกก่อน
เออสูงเออ
แขกคนนี้น่าคุ้นๆจังเลย <laughs> ทำไมแขกมีอ้อยเต็มกระเป๋าเลย
จับมือแตก
<laughs> แขกมีอ้อยเต็มกระเป๋าเลยค่ะ พี่บัวบอกว่าผมรับได้หมดเลย แค่มีของกินมาให้ผมนี่ผมรับได้หมด
เอาไป
ในอนาคตนะคะ ถ้าถึงเวลาอายุได้ เวลา กระดูกได้ อายุได้ ความพร้อมมีนะคะ ก็อันนี้คือการทำงานของน้องช้างนะคะ ก็คือให้แขกนั่งหลัง แบบนั่งบนที่นั่งบนแยง ภาษาช้างจะเรียกว่าแยง ก็จะเดินพาแขกทัวร์รอบปางนะคะ โอ้ยสาวๆ มีแต่สาวๆ สาวหันดากให้เลยสาวน้อยหน่อยสาวใหญ่ สาวๆเต็มเลยนะคะ ส่วนเรามีสาวๆเยอะ <laughs> ไก่
มาเลยแล้วมั้งหนึ่งร้องแก้วแก้ว
ใคร
อ๋อ
พินทองเหรอ อ๋อ เปลี่ยนเส้นทาง <coughs> โอ้คุณ เดี๋ยวขอเดินก่อนนะ
ไปใกล้ช้างเขา
เราก็จะเดิน มีคุณยายยืนอยู่นะ พี่บัวหลบก่อนหลบก่อน หมา ดูสิ เด็กน้อยเจอหมาเป็นยังไง ผมชินแล้ว <laughs> เห็นแต่ตูดหรอกเดี๋ยวพาไปดักข้างหน้านะคะ มาเที่ยว
สวัสดีครับเร็วสวัสดีครับเร็วสวัสดีครับดีวันทุ่ง ยังนะครับ ยังครับยี่ เออ มากขนาดความเจ็บปวด ย่ออีกทางเลย
<laughs> หรือว่าเขาเข้าใจผิดอะไรอยู่หรือเปล่าวะ
ให้
กินอ้อยเยอะหวานนะคะแสบคอ ร้องเสียงหลงเลย อ๋อมีสาวอาบน้ำอยู่นั่นน่ะ เดินได้เหรอ โอ้น้ำ พี่หลง พี่หลง
เอานิ่งบนสูงบนสูงเลยยอดสวยๆบนสูง
เฮ
เออบนสูงดีครั้บเสียง เออ
เก่งเก่งเก
รางวัลไป่
ง
รางวัลสำหรับคนเก่ง
จะบอกว่า เดินตั้งแต่แดดออกจนแดดฟ้ามืดนะคะ อากาศเหมือนฝนจะตก ไปทางนั้นเหรอ เดินอีกเหรอ พาเด็กๆเข้าบ้าน เอารางวัลเหรอ เข้าคอก
อ้าวนี่ รางวัลหน่อย เอาเร็วดีครับดีครับดีดีครับเสียง บนสูงเลยบนสูงเสียง เออ นั่นเป็น ขั้นตอนในการฝึก เอา ยืนกินซื่อๆนี่เป็นไง
นู่นปิ่นวนเวียนอยู่นู่น มีรางวัลลอยมา
มันบ่ค่อย มันบ่ค่อย แต่ผม เออมันยังอยู่ เป็นหยัง ครับสองทบคือเก่า ครั้งสุดท้าย มันสองทบมันก็ให้หนามันเงื่องเลย นะครับให้หนามันเงื่อง เพราะว่าคันเราสองทบหนามันดำ
ถ้ามองไปข้างหลังนู่นนะคะข้างหลัง
ตาถึงแค่ตัด
จะเห็นเด็กน้อยยืนกวนแม่อยู่
แค่ว่า ไม่ได้ไหล มันเป็นแผ่นเดียวเนาะที่มันติดอยู่ เกี่ยว แล้วก็ลองไป เออบริสร้างกับเฮ็ดเอา ร้อนไปหมดแล้ว เก็บทุกอย่างที่เก็บได้เอา เอาไม่ยังน่ะ เอารางวัลไปเอา รางวัลไป เอามาเอาเก่งเก่ง หมดยังข้างล่าง
เหลือก้อนหนึ่ง
หมดเลย ยืด ยืด โอ้สายด่วนบ่ สายด่วน
ดีๆผมให้หนีเลย หนีเลยขารถ
เด็กน้อย ถึงบ้านแล้ว
จะไปนั่งกันบ่ ไปใส่
ไอ้ผู้เดียว
โอ้คำแล้วเดี๋ยวมันหา
ไม่น่าอีกเลย
เดี๋ยวโอกาสหาก่อน ตอดว่ะแต่พวก
นะ
พวกมันตอดว่ะ
ปรับไหมวะพี่
ตอดมาข้างหน้า
ปรับไหม
ตอดมันตอดไปนาน
ถึงแล้วค่ะ ถึงบ้านแล้วพี่บัว
ตอดข้างหน้า
ผมสิเอาไปปล่อย อยู่หม่องป่าบกม่วงไงหม่องหญ้าหลายๆเห็นไหม
เออ
ผมสิไปผูกโซ่ยาวไว้อยู่นั่นแหละแล้วก็ไปนั่งเล่นอยู่นั่น ครับ
เอา
ลองย่างไปเบิ่ง
ตอนนี้มันทำแถว เดี๋ยวว่างๆไป
ไปเข้าแถวบ่ บ่เป็นหยังดอก เอา
ว่าง
คือแล้ว เอออะไร แม่นบ่
นอนสองเทียบ
เนี่ย
เจ็บหัวเนี่ย นอนอยู่บ่ ย่างมันกินบ่แห้งก็อยากออกที่คนลง
ธรรมดา ครับ นี่ ได้นอนเดี๋ยวบ่บ้าน
นอนแล้ว
เดี๋ยวตัวน้อยก่อน
เอาตัวน้อยอันนั้นบ่อยู่บ่
อยู่เขา
ถอดแดง ถอดแดง
เดี๋ยวไงปวดมัดประยุก มันไม่ได้แน่นเลย
คืออยากเก่ง นิ่ง ปกติเนี่ย
หัวมันเศร้าเห็นแผลอะไรเนี่ย ลองของมันลองหมัด
เสียงพี่น้องร้องนะคะ
เราไปเสียเงียบคนนะ เอาเรื่อยๆ
เกิดจะแกะเสร็จเพราะความ
ฟังเลย ฟังเลย อันนี้ก็เลย
ถึงบ้านแล้ว เก่งมากไปซ้อมมานะคะ
เอายิบเข้ากันด้วยหว่า
มันตูดน้ำแผ่นนี่แหละ
นี่สามแผ่นนี่ยิบเข้ากันเลย เอา ยิง เอานิ่ง น่าจะแย่ง
<laughs> ตกใจ
เออ
<laughs> ตกใจเหรอ สะดุ้ง
โอ้ยเจ็บนะ โอ้ย
ไปเข้าบ้านกันครับ